นี่ครับเปิด โชคยังดีดวงยังดีนะครับ ที่หมุนกระจกรถลงได้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่กระจกไฟฟ้านะครับ ยัง
ไปจะเดี๋ยวว่า ไอ้สีเลย
หลับในมาทันวะ นี่แหละห้อยไปนี่
บ่ไอ้คน
ก็ออกไปแล้ว
นั่นแหละคนยืนอยู่เนี่ย ดำเงา ดึงขึ้นมาสิเบิ่งเลขสิซื้อเลขต่อ
หลับในนะครับหลับใน ข่าวชาวบ้าน อยู่ใกล้ๆบ้าน ตลาดเลย ตอนนี้กำลัง จะลากขึ้นนะ
เอ๊ะขั้น นี่
คนบ่เป็นหยัง ได้ อู้เรายืนอยู่พุ่น ฮะ อู้
ได้
โอ้โหยังดีนะครับ ที่ คนขับออกมาได้นะครับ
มันเปิดลงไปเลยสิ
รับได้
นี่
รับได้กับไปเลยตัวใหญ่
กูขับอยู่ไอ้ของเทพก็บีบแกอะไรกูจะว่ากู ตกใจกูตื่นมาหัวใจกูเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บพวกมาอะไร อยู่บนแขนเลย
ก็มีหน่วยกู้ภัยอาสากู้ภัยมาช่วยนะครับ
หมู่บ้านหมอนี่โค้งมันเรื่องไงตกไปด้วยไปขับถอยฟ้า เออดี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  พอพอพอ
ใช้รถวินนะ ใช้วินขึ้นเลยนะครับ
จับบอกไกลๆเนี่ยสลิงขาดดึงใส่เด้อ
น้ำเข้าอยู่ข้างในเต็มเลยนะครับต้องรอน้ำนิดนึง เอกสารข้างในรถก็เปียก ครับ นี่ครับน้ำก็ยังพุ่งออกอยู่นะครับน้ำเต็มข้างในนะครับผมต้องรอน้ำไหลออกให้ อีกสักหน่อยนะครับ ใช้รถวินนะครับ วินขึ้นเลย นี่ครับเปิด โชคยังดีดวงยังดีนะครับที่หมุนกระจกรถลงได้นะครับเพราะว่าไม่ใช่กระจกไฟฟ้านะครับ ยังดีนะครับที่ ไม่ใช่ กระจกไฟฟ้าถ้าเป็นกระจกไฟฟ้านี่ก็ลำบากเหมือนกันนะ ก็ไฟแบตอะไรก็ติดอยู่ด้านในอยู่นะครับ <laughs> นี่ฮะ
คืองาใหม่เกาะอยู่
ไม่มันหัก ยังดีดวงดีอยู่
คือบ่เอางาใหม่ออก
ตอนไหนใส่เสื้อขาวๆหน่อยสิ ไหนคนครับ โอ้นี่นะ
งาใหม่น่ะนะงาใหม่
นี่ครับเจ้าของรถนะครับ
เดี๋ยวมันโต๊ะหนักเนาะ
เยอะไป
ใส่เกียร์ไว้ใส่เกียร์ไว้
เพิ่นสิกลับรถ ยันรถชน
อยู่ เจ้าของรถ ก็อยู่ไม่ไกลครับผม อยู่อำเภอเดียวกันนะครับผม ก็ ยังโชคดีมาก ที่มีสตินะครับ แล้วก็หมุนกระจกรถออกมาได้ไม่งั้นก็คงจะอยู่ด้านใน โชคยังดีดวงยังดีครับผม ครับชาวบ้านของเราก็ออกมาช่วยมาดูกันครับเป็นกำลังใจให้นะฮะ นะครับเจ้าของรถท่านก็ ยืนอยู่ด้านหน้า สงสารแท้ นี่ครับแค่ชั่ววูบ ชั่วพริบตา หลับในนะครับผม แกบอกว่าแกหลับในนะ ดูก็ไม่มีอะไรนะฮะ แกก็ไม่กินเหล้าไม่ดื่มเหล้าไม่เมานะครับ แต่หลับในน่าจะอยู่ที่การทำงานแกเพิ่งจะไปทำงานด้วยนะ อันนี้เบี่ยงรถครับเบี่ยงเบี่ยง อ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึงเอาใจช่วยนะครับ โอ้โห ครับก็ยังดีนะครับไม่ไม่ชนต้นไม้ถ้าถ้าชนต้นไม้นี่ มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับ โอ้โห ก็อะไรก็หลุดหมดแล้วนะครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็ลาแม่ๆไปก่อน สวัสดีครับผม
แอบแอบข้างให้รถก็ออกไป